นักลงทุนหลายๆคนนะครับคงอยากรู้ว่าแนวโน้มขาลงจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นเมื่อไหร่ เพราะในหุ้นบางตัวเนี่ยลงแล้วลงอีกลงไม่หยุดเลยทำให้อาจจะเข้าไปจับจังหวะทำกำไรผิดพลาดได้ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้น ด้วยการสังเกตสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปครับ นั่นก็คือไส้เทียน ถ้าเราเข้าใจเทคนิคนี้นะครับเราสามารถจับจังหวะทำกำไรได้ง่ายยิ่งขึ้นแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแล้วมาเริ่มดูกันได้เลยครับ
สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการจับจังหวะทำกำไรด้วยไส้เทียนนะครับ ตัวไส้เทียนนะครับเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยชอบมองผ่านมาโดยตลอดนะครับ เวลานักลงทุนนะครับดูกราฟแท่งเทียนก็จะดูแค่ตัว body ไม่สนใจไส้เทียนเลย แต่จริงๆแล้วตัวไส้เทียนเนี่ยสามารถเอามาช่วยทำกำไรได้อีกเยอะเลยครับ ในคลิปวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการดูไส้เทียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้น หรือการเอามาช่วยดูเป้าหมายราคานะครับ ตัวไส้เทียนสามารถเอามาช่วยดูเป้าหมายราคาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เวลานักลงทุนหลายๆคนดูหุ้นนะครับ ก็อาจจะสงสัยนะครับว่าช่วงที่หุ้นลงมานะครับ เขาจะสามารถเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้เมื่อไหร่ เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าเขามีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ เพราะว่าหุ้นหลายๆตัวนะครับ เวลาลงมาแล้วนะครับ ลงอีกลงไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลยครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับ ง่ายๆนะครับ หุ้นขาลงจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะสังเกตก็คือเรื่องของไส้เทียนครับ ซึ่งถ้าเราเจอหุ้นที่ลงมาเยอะๆ แล้วเจอไส้เทียนด้านล่างยาวขนาดนี้นะครับ เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกว่าหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะหยุดลงได้ และมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ตัวไส้เทียนนักลงทุนต้องรู้ก่อนนะครับว่าเกิดมาจากการต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อและแรงขาย ซึ่งการที่ไส้ลงมาด้านล่างยาวนะครับ ถ้าเป็นใน Daily Chart นะครับ หมายความว่าระหว่างวันนั้นเนี่ยมีคนเทขายหุ้นออกมาเยอะมากๆ ราคาหุ้นในระหว่างวันเลยลงมาเยอะขนาดนี้ครับ และก่อนปิดตลาดนะครับ มีคนซื้อหุ้นกลับเข้ามาเป็นจำนวนมากอีกเช่นเดิม ซื้อเข้ามาเยอะมากเลยครับ จนราคาหุ้นเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาปิดด้านบนได้ และเกิดไส้เทียนทิ้งไว้ด้านล่างแบบนี้ครับ นี่คือสาเหตุนะครับว่าไส้เทียนเกิดขึ้นได้ยังไง และมีประโยชน์ยังไงครับ เรารู้แล้วว่าก่อนตลาดปิดนะครับ มีแรงซื้อเข้ามาเป็นจำนวนเยอะมาก เขาเลยทิ้งไส้ไว้ยาวขนาดนี้และกลับมาปิดด้านบนได้ หมายความว่าแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะแล้วครับ หุ้นก็มีโอกาสที่จะหยุดลงละ หรือมีโอกาสที่จะมาเปลี่ยนเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นด้วยซ้ำไป นี่คือประโยชน์ของการสังเกตไส้เทียนนะครับ และการดูไส้เทียนนะครับ หลายๆคนก็คงสงสัยนะครับว่าตัวไส้เทียนเนี่ยเกิดจากการดูแรงซื้อแรงขาย แล้วเราเอาดูไส้เทียนเนี่ยเอามาดูได้ยังไงบ้าง เราวาดออกมาได้ยังไงครับ ผมมาเกริ่นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนิดนึงนะครับสำหรับตัวแท่งเทียนราคานะครับ ทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่า เกิดขึ้นมาได้ยังไง และตัวไส้เทียนเมื่อกี้นี้นะครับเขาเกิดจากการต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อและแรงขาย แล้วออกมาเป็นไส้เทียนได้ยังไง เรามาดูในกราฟอันนี้ครับ ผมจะสมมุติการเคลื่อนไหวราคาใน1วันนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาใน1วันเนี่ยเขาวิ่งขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆทั้งวันอยู่แล้วครับ เราเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเห็นกราฟการขึ้นลงของราคาเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องหาก็คือ ราคาเปิดและราคาปิดครับ เราเจอราคาเปิดและราคาปิดแล้วนะครับ เราสามารถเอามาวาดเป็นตัวแท่งเทียนได้ ตัว body ของแท่งเทียนวาดมาจากราคาเปิดและราคาปิด ในกราฟตัวอย่างอันนี้เราจะเห็นได้เลยว่า ราคาเปิดนะครับ เปิดมาตอนด้านล่างแล้วก็ปิดด้านบน เปิดมาเท่าไหร่ไม่รู้นะ กี่บาทก็ไม่รู้ ปิดกี่บาทก็ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่า เขาวิ่งขึ้นไปปิดด้านบนได้ แสดงว่าวันนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้วิ่งขึ้นไป อาจจะเปิดมาสัก3บาทแล้วไปปิด4บาทก็ได้ แสดงว่าหุ้นก็วิ่งขึ้นไปประมาณบาทหนึ่ง เปิดกี่บาทก็แล้วแต่แต่หุ้นวิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถวาดแท่งเทียนออกมาได้แล้วครับ การที่วาด body แท่งเทียนครับ ขีดราคาเปิดออกมาเลยกับราคาปิดครับ แล้วก็วาดเป็นตัว body ออกมา เนี่ยครับ เปิดราคาเปิดอยู่ด้านล่าง ราคาปิดอยู่ด้านบนนะครับ เปิดต่ำปิดสูงหุ้นวิ่งขึ้นไป ก็กลายเป็นแท่งเทียนสีเขียว เราได้ตัว body ออกมาแล้ว แล้วตัวไส้เทียนเกิดมาจากไหนครับ แรงซื้อและแรงขายในระหว่างวันครับ คนซื้อขายซื้อขายระหว่างวัน เราก็วาดออกมาเป็นไส้เทียนได้ สังเกตกราฟราคาครับ ช่วงที่ราคาหุ้นนะครับ วิ่งขึ้นไป ทำจุดสูงสุดในระหว่างวันนะครับ เราก็วาดออกมาเป็นไส้เทียนด้านบน แล้วก็ขีดออกมาจนถึงตัว body แท่งเทียนได้ ก็จะมีไส้ด้านบนเกิดขึ้นมานะครับ ที่บ่งบอกถึงราคาสูงสุด และไส้ด้านล่างก็เหมือนกันครับ ตรงข้ามกันครับ เราดูราคาต่ำสุดที่เขาเคยลงมาระหว่างวันครับ เราก็วาดออกมาเป็นไส้เทียนด้านล่างได้เช่นเดียวกัน เป็นราคาต่ำสุดที่เขาเคยลงมานะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ตัวแท่งเทียนประกอบไปด้วย 4 ราคาด้วยกัน มีราคาเปิดและราคาปิดดูตรง body แท่งเทียน ราคาสูงสุดและราคาต่ำสุดดูตรงไส้เทียนนะครับ นี่คือการดูตัว body แท่งเทียนและตัวไส้เทียน หลายๆคนนะครับชอบมองแค่ราคาเปิดและราคาปิดของตัว body แท่งเทียนเท่านั้น ดูแค่ว่าเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงเท่านั้นนะครับ และเปิดปิดเท่าไหร่นะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจไส้เทียนเลย ไส้เทียนมีประโยชน์มากนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็พูดไปแล้วว่า เอามาดูจุดเปลี่ยนแนวโน้ม ดูแรงซื้อแรงขายได้ นี่คือแท่งเทียนเขียวนะ ถ้าเป็นแท่งเทียนแดงนะครับ ก็เหมือนกันครับ แค่ตรงข้ามกันแค่นั้นเอง นะครับการเคลื่อนไหวของราคาใน1วันนะครับถ้าเป็นแท่งเทียนแดงเนี่ยก็หาราคาเปิดกับราคาปิดก่อน จะเห็นได้เลยว่าในกราฟตัวอย่างนะครับเปิดมาสูงแล้วก็ปิดต่ำ หมายความว่าวันนั้นหุ้นวิ่งลงมาครับ เปิดกี่บาทก็แล้วแต่แต่วันนั้นหุ้นวิ่งลงมา อาจจะเปิดสัก4บาทก็ได้แล้วปิดที่3บาทก็แสดงว่าหุ้นวิ่งลงมาบาทหนึ่ง เพราะฉะนั้นแท่งเทียนที่จะวาดออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัว body แท่งสีแดงอยู่แล้วนะครับที่แสดงถึงหุ้นลงมาเหมือนเดิมครับราคาเปิดกับราคาปิด วาดออกมาเป็นตัว body แท่งเทียนครับเปิดอยู่ด้านบนปิดอยู่ด้านล่างหุ้นวิ่งลงมาก็กลายเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราได้ตัว body ออกมาละ แล้วไส้เทียนก็เหมือนเดิมครับสังเกตการวิ่งขึ้นลงระหว่างวันนะครับเขาวิ่งขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ลงมาต่ำสุดตรงนี้ครับเราก็วาดออกมาเป็นไส้เทียนด้านบนกับด้านล่างได้ นะครับราคาสูงสุดวาดออกเป็นไส้ด้านบนครับ ราคาต่ำสุดก็วาดออกมาเป็นไส้ด้านล่างครับ แค่นี้เราก็ได้ส่วนประกอบของแท่งเทียนครบละ มีตัว body ที่แสดงถึงราคาเปิดกับปิด และตัวไส้เทียนที่แสดงถึงราคาสูงสุดและราคาต่ำสุด เราก็สามารถวาดรูปแท่งเทียนออกมาได้ นี่คือเหตุผลนะครับว่า ตัวแท่งเทียนที่เราดูกันอยู่นะครับ วาดออกมาเป็นตัวแท่งเทียนได้ยังไง และอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ากราฟราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยเขาเกิดการต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อและแรงขายอยู่แล้วนะครับอาจจะแรงซื้อเยอะวิ่งขึ้นไปแรงขายออกมาระหว่างวันหุ้นวิ่งลงมาแล้วก็กลับเข้ามาซื้ออีกก็วิ่งขึ้นไปอีกเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเปิดปิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่การที่เขามีไส้เทียนบ่งบอกเรานะครับหมายความว่าวันนั้นมีการต่อสู้กันค่อนข้างคึกคืนนิดนึง อาจจะขึ้นไปสูงมากแล้วลงมาปิดด้านล่างหรือลงมาด้านล่างเยอะมากแล้วกลับขึ้นไปปิดด้านบน เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอไส้เทียนยาวเมื่อไหร่นะครับควรจะสังเกต ถ้าไส้เทียนสั้นๆอาจจะไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเป็นไส้เทียนยาวควรจะสังเกตนะครับเอามาช่วยดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มได้ ในกราฟตัวอย่างนะครับพี่ๆลองดูนะ กราฟวันนี้นะครับเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงมาตลอดนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นกลับขึ้นไปได้ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า แนวโน้มขาลงที่เขาลงมาก่อนหน้านี้เขาจะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ ก็ลองสังเกตดูช่วงที่เขากำลังจะเปลี่ยนไปทิศทางขาขึ้นนะครับเจอแท่งเทียนที่มีไส้ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างยาว ไส้ด้านล่างยาวหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า ก่อนตลาดจะปิดเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากเขาเลยวิ่งกลับขึ้นมาปิดด้านบนได้ ตอนแรกคือลงมาเยอะมากแล้วนะ แล้วก็กลับขึ้นมาปิดด้านบนได้แบบเยอะมากๆแสดงว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะมากๆเขาเลยทิ้งไส้ด้านล่างยาวขนาดนี้เลยครับ นะครับมีแรงซื้อเข้ามาเยอะครับก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกเราแล้วว่าแนวโน้มขาลงอาจจะเริ่มหยุดลงแล้วก็ได้แรงซื้อเยอะแล้ว ก็มีโอกาสกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือวิธีการสังเกตนะครับดูง่ายๆไม่ยากนะครับ นะครับ ลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ หุ้นวิ่งลงมาครับ ตัวนี้ก็วิ่งลงมา แล้วเปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้น ก่อนที่จะลงมาแล้วเปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้น สังเกตช่วงจุดเปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามีแท่งเทียนนะครับ แท่งเล็กๆ ที่มีไส้ด้านล่างยาวมากๆ ไส้ด้านล่างยาวขนาดนี้เหมือนเดิมครับ หมายความว่ามีแรงซื้อเยอะมาก หุ้นลงมาแล้วมีแรงซื้อกลับเข้ามาเป็นจำนวนเยอะมาก แนวโน้มขาลงก็อาจจะเริ่มหยุดลงละ แล้วมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นได้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ก็สามารถเอาตัวไส้เทียนมาช่วยดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มอย่างนี้ได้ง่าย ๆเลย นะครับ ลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะครับหุ้นวิ่งขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงมาเยอะมาก แล้วช่วงที่ลงมาเยอะมากเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูครับไส้เทียนด้านล่างยาวมาก ไส้ด้านล่างยาวขนาดนี้ก็เหมือนเดิมครับ ระหว่างวันเนี่ย ถ้าเป็น daily chart ระหว่างวันนะครับ หุ้นลงมาเยอะมากๆครับ และก่อนปิดตลาด มีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะมากๆ จนเขากลับขึ้นไปปิดด้านบนได้ และทิ้งไส้ไว้ด้านล่างยาวขนาดนี้ ก็เป็นไส้ที่บ่งบอกเรานะครับว่าแรงซื้อเยอะมาก เพราะฉะนั้นช่วงที่เขาลงมาเจอแรงซื้อเยอะขนาดนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะหยุดลงได้ และมีโอกาสกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นได้ ดูง่ายๆแค่นี้เลย สังเกตดูนะครับ ช่วงแนวโน้มขาลงจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าเราเจอหุ้นลงมาเยอะๆ แล้วเจอไส้เทียนด้านล่างยาวมากๆนะครับ เราก็วิเคราะห์ได้แล้วนะครับ ว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะละ แนวโน้มขาลงช่วงนั้นก็อาจจะเริ่มอ่อนแอลง และมีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นได้ พี่ๆก็สามารถนำตัวไส้เทียนล่างๆยาวๆนะครับ ไปช่วยดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นได้นะครับ นี่คือการดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มนะ และตัวไส้เทียนนะครับ นอกจากจะดูจุดเปลี่ยนแนวโน้มแบบเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เรายังเอามาคำนวณเป้าหมายราคาได้ด้วย เราสามารถเอามาคำนวณเป้าหมายราคาได้ครับ ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเขาลงมาและมีแรงซื้อเยอะขนาดนี้ มีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้มได้ ถ้าเราจะจับจังหวะทำกำไรนะครับ เราก็คำนวณเป้าหมายราคาออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ว่าหุ้นเนี่ยมีโอกาสวิ่งขึ้นไปถึงราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้าเอาไปถึงราคานั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะขายทำกำไรได้ หรือขึ้นมาถึงราคานั้นแล้วเขาจะทำราคาใหม่ได้หรือเปล่า ก็สามารถดูจุดเปลี่ยนตรงนั้นอีกรอบได้เช่นเดียวกัน ยึดเป็นเป้าหมายราคาได้ พอใจกำไรแล้วก็ขายตรงเป้าหมายราคาได้เช่นเดียวกัน วิธีดูนะครับ เรามาดูนะครับ การคำนวณเป้าหมายราคาด้วยไส้เทียนนะครับ ดูยังไงสำหรับสูตรคำนวณเป้าหมายราคานะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ไม่ชอบตัวเลขเนี่ยก็สามารถเรียนได้นะ การคำนวณเป้าหมายราคาในที่นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยง่ายมากๆ บวกลบแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับราคาเป้าหมายนะครับ ผมสรุปสูตรออกมาให้ง่ายง่ายๆแค่นี้เลย เอา3นะครับคูณกับความยาวของไส้ด้านล่าง บวกกับราคาสูงสุดแค่นั้นเอง นี่คือการคำนวณเป้าหมายราคาจากไส้เทียนนะครับ3คูณความยาวของไส้ด้านล่าง บวกราคาสูงสุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ความยาวของไส้ด้านล่าง คือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ราคาสูงสุดเนี่ยเราเช็คได้อยู่แล้วนะครับ ดูจากไส้เทียนด้านบนก็ได้ แล้วความยาวของไส้ด้านล่างเนี่ยเราสรุปออกมาเป็นตัวเลขได้ยังไงครับ เอาแค่ไส้ด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือ ความยาวของไส้ด้านล่างนะครับ หามันยังไงคำนวณมันยังไง ง่ายๆครับ ถ้าเป็นแท่งแดงนะครับ แท่งแดงเนี่ยแสดงว่าหุ้นวิ่งลงมาถูกไหมครับ อาจจะ เปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำ นะครับ ราคาเปิดอยู่ตรง body ด้านบนและปิดตรง body ด้านล่าง การที่เราจะหาไส้ด้านล่างว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็เอาช่วงที่ราคาปิดนะครับ ตรง body ด้านล่างเนี่ย ลบกับราคาต่ำสุดครับ นะครับ เอา body ด้านล่างตรงนี้ลบกับราคาต่ำสุด แล้วก็ได้ค่าของ ไส้ด้านล่างหมดแล้วครับ ว่าคือเท่าไหร่ ง่ายๆแค่นี้เลย แล้วถ้าเป็นตัวแท่งเทียนเขียวนะครับ เราจะเอาไส้ด้านล่างตรงนี้ออกมายังไงครับ อยากรู้ว่าไส้ด้านล่างตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็เอา body ด้านล่างครับ แต่แท่งเขียว body ด้านล่างคือราคาเปิด นะครับ ตรงนี้จะเป็นราคาเปิดละ ลบกับราคาต่ำสุดครับ เหมือนเดิมครับ นะครับ เอามาลบกันเราก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ เราได้ตัวเลขออกมาแล้วเราก็เอามาเข้าสูตรราคาเป้าหมายด้านบนครับ เอา3มาคูณกับความยาวของไส้ด้านล่าง บวกกับราคาสูงสุด เราก็จะได้เป้าหมายราคาของหุ้นตัวนั้นออกมานะครับ เดี๋ยวลองมาดูในกราฟตัวอย่างกันครับ เห็นแค่นี้ไม่เห็นภาพนะ ลองดูในกราฟตัวอย่าง ในกราฟตัวอย่างเนี่ยผมจะเอาดัชนีนะครับ SP 500 Index นะครับ มาช่วยดูนะ ราคาหุ้นเนี่ยก็จะหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นจะดูตัวเลขง่ายนิดนึง ลองดูนะครับ ช่วงที่เราเจอไส้เทียนยาวๆตรงนี้ครับ แสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะละ หุ้นก็มีโอกาสที่จะหยุดลงและมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้ การที่เราจะจับจังหวะทำกำไรนะครับ เราอาจจะเข้าซื้อตรงแท่งเทียนเขียวถัดมาก็ได้ ราคาเริ่มวิ่งขึ้นละ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นจะวิ่งไปถึงราคาเท่าไหร่ ก็สามารถคำนวณเป้าหมายราคาออกมาได้ นะครับ เอาไส้เทียนด้านล่างตรงนี้นะครับคำนวณเป้าหมายราคาออกมาครับ ราคาเป้าหมายเอา3คูณกับความยาวของไส้ด้านล่าง บวกกับราคาสูงสุด เพราะฉะนั้นหาความยาวของไส้ด้านล่างออกมาก่อน ถ้าเป็นแท่งแดงนะครับ เอาราคาปิดลบกับราคาต่ำสุดครับ ราคาปิดของแท่งนี้คือเท่าไหร่ครับ แท่งเทียนเนี่ยเขามีข้อมูลบอกอยู่แล้วนะ ราคาเปิดปิดสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ ในกราฟตรงนี้ข้อมูลของแท่งนี้จะอยู่ด้านบนครับ พี่ๆลองสังเกตดูด้านบนนะครับ มีราคา Open High Low Close ราคาเปิดสูงสุดต่ำสุดและราคาปิดชี้แจงชัดเจน เพราะฉะนั้นเราก็หาตัวเลขออกมาได้ง่ายๆละ ไส้ด้านล่างคือค่าเท่าไหร่ เอาราคาปิดลบกับราคาต่ำสุด ราคาปิดของเขานะครับคือตรงนี้ 3,941 ลบกับราคาโลก็คือราคาต่ำสุด 3,875 ทศนิยมไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ เอาแค่ตัวเลขเพียวๆก็ได้เนี่ยครับ แล้วก็ได้แล้วครับ เอา 3,941 ลบกับ 3,875 ได้ตัวเลขออกมาคือ 66 ครับ แสดงว่าไส้ด้านล่างตรงนี้คือ 66 นี่คือค่าของไส้ด้านล่าง แล้วเราก็เอาไส้ด้านล่างนะครับ มาคูณกับ 3 ครับ 3 คูณกับ 66 เท่ากับ 198 ได้มา 198 แล้วเอามาบวกกับ ราคาสูงสุดต่อครับ นะครับ บวกกับราคาสูงสุดต่อ ก็เอา 198 บวกกับ 3,955 ราคาไฮคือตรงนี้นะ 3,955 แล้วก็ได้ตัวเลขออกมาเป็น 4,153 แสดงว่าดัชนีตัวนี้นะครับ เป้าหมายราคาคือ 4,153 นะครับ ดัชนีตัวนี้ราคาเป้าหมายคือ 4,153 เราก็สามารถยึดเป็นเป้าหมายราคาได้ ง่ายๆแค่นี้เลย และช่วงที่เขาวิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ วิ่งขึ้นไปประมาณ 4,158 เขาก็เริ่มจะวิ่งไม่ไหวละ ชนต้านแล้วก็ย่อลงมา เนี่ยครับ เป้าหมายที่เราคำนวณออกมาได้คือ 53 แต่ตรงนี้คือขึ้นไป 58 เกินมานิดนึงก็วิ่งไม่ไหวละ ก็ล่วงลงมาได้ เพราะฉะนั้น คำนวณตัวเลขเป้าหมายราคาแบบนี้ออกมาได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคดีๆที่ทุกคนเอาไปใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ลองดูอย่างตัวอย่างอันนี้ครับ อันนี้เป็นกราฟดาวโจนส์นะครับ สำหรับดาวโจนส์เนี่ยดัชนีก็ตรงนี้ที่เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็หลักหมื่น ตัวเลขดูเยอะหน่อยก็ดูง่ายหน่อยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ผมขีดเส้นแนวต้านไว้ที่ 11,324 จุดของดาวโจนส์ แล้วเขาก็ล่วงลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถคำนวณ ตัวเลขเป้าหมายตรงนี้ออกมาได้ครับ ว่าเขาจะวิ่งขึ้นมาถึงราคานี้แล้วมีโอกาสย่อลงหรือเปล่า ก็ใช้สูตรเดิมได้ครับ สังเกตดูก่อนครับ ช่วงที่หุ้นวิ่งลงมาเนี่ย เจอไส้เทียนยาวๆครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางเป็นช่วงที่วิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า เป้าหมายราคาหลังจากที่เขาจะเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยคือเท่าไหร่ ก็ใช้สูตรเดิมมาคำนวณครับ สูตรเดิมคืออะไรครับ ก็เอาราคาเป้าหมายเนี่ยอยากรู้ว่าคือเท่าไหร่ เอา3ครับมาคูณกับความยาวของไส้ด้านล่าง แค่คูณ3นะ ความยาวของไส้คูณ3แล้วก็บวกราคาสูงสุดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราหาความยาวของไส้ด้านล่างของแท่งนี้ออกมาก่อนครับ หายังไงครับ เป็นแท่งแดงนะครับ ก็เอาราคาปิดลบกับราคาต่ำสุด นะครับ ราคาปิดตรงนี้ครับ ตัว body ด้านล่าง ลบกับราคาต่ำสุด ก็จะได้ความยาวของตรงนี้ออกมา ง่ายๆครับ เหมือนเดิมครับ ตัวเลขข้อมูลแท่งเทียนแท่งนี้อยู่ด้านบนครับ นะครับ มีราคาเปิดสูงสุดต่ำสุดและราคาปิดบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาปิดคือ 1651 ลบกับราคาต่ำสุดครับ 1443 เราก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็น 208 ครับ แสดงว่าไส้ด้านล่างตรงนี้มีค่าอยู่ที่ 208 แล้วเราก็เอามาคูณกับ 3 ครับ เอา 3 คูณ 208 เท่ากับ 624 เนี่ยครับ เราก็ได้มาแล้วว่า 3 คูณความยาวไส้ล่างได้ 624 แล้วก็เอา 624 บวกกับราคาสูงสุดต่อครับ ราคาสูงสุดเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ ราคาไฮอยู่ตรงนี้ครับ 1721 เนี่ยครับ เอา 624 บวกกับ 1721 เท่ากับ 11345 ก็เอาเป็นเป้าหมายราคาได้ จะเห็นได้เลยว่าหุ้นวิ่งขึ้นไปนะครับ ยังไม่ทันถึง 11345 เลย แค่ 11324 ก็วิ่งไม่ค่อยไหวละ ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ใกล้เคียงมาก แสดงว่าตรงนี้มาจนใกล้ถึงราคาเป้าหมายที่เรากำหนดไปแล้ว เขาก็เริ่มที่จะวิ่งไม่ค่อยไหว หลังจากนั้นก็ร่วงลงมา นี่คือการคำนวณเป้าหมายราคาจากไส้เทียนนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย เป็นไส้เทียนแท่งที่เขากำลังจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ลงมาเจอไส้ตรงนี้วิ่งขึ้น เอาไส้นี้มาคำนวณครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมเป็น set ไทยบ้างนะสำหรับ set ไทยที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาตอนช่วง set ราคา 700 กว่าบาท ตัวนี้จะเห็นภาพชัดเจนง่ายๆครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าช่วงที่เขาลงมานะครับ เจอแท่งนี้ครับไส้ด้านล่างยาวมาก แสดงว่ามีแรงซื้อเยอะมาก เขามีโอกาสเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนแนวโน้มได้ หรือหยุดวิ่งได้ อยากรู้เป้าหมายราคานะครับ ว่าเขาจะวิ่งกลับขึ้นมาได้ถึงประมาณเท่าไหร่ ก็ใช้เทคนิคเดิมครับ สูตรเดิมเลย เอา 3 คูณกับความยาวของไส้ด้านล่าง บวกราคาสูงสุด แล้วความยาวของไส้ด้านล่างของแท่งเขียวนะครับ หายังไงครับ แท่งเขียวนะครับ เอาราคาเปิดลบกับราคาต่ำสุด ต้องเอา body ด้านล่างครับ body ด้านล่างของแท่งเขียวคือราคาเปิด ลบกับราคาต่ำสุด แล้วก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมาครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ ข้อมูลแท่งนี้อยู่ด้านบนครับ มีข้อมูลเปิดปิดสูงสุดต่ำสุดให้ละ เราก็เอาตัวเลขมาคำนวณได้เลย ราคาเปิดครับ ลบกับราคาต่ำสุด เปิดมาตอนนั้นนะครับ 755 ต่ำสุดคือ 732 ก็ลบกันเหลือ 23 นะครับ ได้ความยาวของไส้ด้านล่างมาแล้วคือ 23 แล้วเราก็มาคูณกับ 3 ครับ 3 คูณ 23 เท่ากับ 69 นะครับ ได้ตรงนี้ครบละ หลังจากนั้นเอามาบวกกับราคาสูงสุดครับ 69 บวกกับราคาสูงสุด ราคาไฮตอนนั้นคือ 758 ก็ได้ตัวเลขมาเป็น 827 นะครับได้มา 827 ครับ แสดงว่า 827 ตรงนี้คือเป้าหมายราคาของ Set Index ณ เวลานั้น แล้วลองสังเกตดูพอเขาดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ตรงช่วงนี้เริ่มจะวิ่งไม่ค่อยไหวละ ช่วงนี้นะครับ ตอนนั้นคือราคา 820 ยังไม่ทันขึ้นมาถึงเป้าหมายราคาเลยนะขาดห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองแค่7จุดเท่านั้นเอง ก็วิ่งไม่ค่อยจะไหวละ ก็เริ่มที่จะติดต้านนะครับเขาวิ่งไม่ค่อยไหว ก็สามารถเอามาสังเกตเป็นเป้าหมายราคาลักษณะนี้ได้ นี่คือการคำนวณเป้าหมายราคาจากไส้เทียนนะครับ สรุปเนื้อหาเลยนะครับ เทคนิคทำกำไรจากไส้เทียนนะครับ เราจะทำกำไรจากไส้เทียนได้ยังไง อันดับแรกเราหาจุดเปลี่ยนแนวโน้มก่อน เจอไส้ด้านล่างยาวๆ แสดงว่าขาลงจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นละ เราก็สามารถจับจังหวะเข้าซื้อหุ้นช่วงที่เขาเริ่มเปลี่ยนทิศทางได้ แล้วเราก็คำนวณเป้าหมายราคาได้ด้วยครับ จากสูตรที่เราดูกันเมื่อกี้นี้ 3 คูณความยาวของไส้ล่างบวกราคาสูงสุด มาจากไส้ตัวที่เปลี่ยนทิศทางแนวโน้มนะครับ ก็เอามาคำนวณได้เลยครับ เราได้ตัวเลขเป้าหมายราคาออกมาแล้ว เราก็ยึดเป็นจุดขาย หรือเป็นเป้าหมายราคาระยะสั้นได้เช่นเดียวกัน สามารถใช้เทคนิคนี้นะครับ ไปฝึกทำกำไรในตลาดหุ้นดูได้ เป็นเทคนิคที่คนส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้ไม่เป็น แต่ว่ามีประโยชน์มาก ใครที่เรียนแล้วมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์นะครับ